อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
สวัสดีจ้ามาตบมาพบกับน้องติช่าแล้วนะก็นอนคืนนี้
ส่วนคดีพนักงานอัยการจังหวัดพัทลุงยื่นฟ้องนายชวลิตในความผิดฐานการร่วมปล้นทรัพย์โดยมีและใช้อาวุธปืนซึ่งมีนายจรวดเข้าไปเกี่ยวข้องศาลพิพากษาจำคุกนายชวลิตยี่สิบปีสิบหกเดือนศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเพราะถือเป็นคดีอุกฉกรรจ์
น้องติช่า เนียนตอนเนียนตื่นอาบน้ำแล้วเลยเนี้ย อาบน้ำแล้วกินนมแล้วพร้อมที่จะนอนแล้ว สามสามชั่วโมงแม่ก็จะปลุกให้กินนมตีหนึ่งสามชั่วโมงกินนมตีหนึ่ง ถึงทีนี้ก็แม่บางคนก็ก็เฟ้มาตามแม่นะว่าเป็นอะไรที่แดงๆในตัวนะคะแม่บอกไปแล้วในคลิปแรกว่า
อีกทั้งตัวของนายชวลิตมีประวัติการทำผิดในช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนับเป็นสิบคดีทีเดียวค่ะทางศาลก็เลยเชื่อว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวอาจหลบหนี
ติชานะคะ ก็วันเด็กก็แม่เต้าก็ไม่รู้เลยนะแม่เต้าก็เอา เอาน้ำยา แบบน้ำยาของผู้ใหญ่อะนะไปซักผ้าห่มถึงก็ซักไม่หมดนะว่าถึงก็เป ว่าเป็นปื้นของตัวเลยนี่แหละตอนตีหน้ายังเป็นปื้นอยู่เลยอันว่าไหนดูนี่
ค่ะ ส่วนกรณีที่นายสิทธิเดชหรือจรวดที่ถูก ดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าร้อยตำรวจเอกอภิชาติศาลตัดสินจำคุกสิบสามปีสี่เดือนนะคะจนกระทั่งธันวาคม
ถึงนี้ก็ก็เลยตามหมอหมอบอกว่าอ๋อไม่ปื้อเดี๋ยวก็หายหมอบอกว่าเดี๋ยวพอมีภูมิต้านทานก็หาย เนี่ยนะก็เกิดก็ได้สามวันเลยวันนี้นะถึงทีนี้ก็ นอนโรงพยาบาลที่จริงอีนอนจ้องคืนนั่นแหละนะแต่ว่าตู้กบตู้กบอยู่ในตู้อบลาวเพราะว่าตัวเรื่อง
เนี่ยเรื่องมาตามคนใหญ่โตมันเหลียวเป็นไม้อะ
แต่ว่าตอนนี้นายแล้วถึงออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าแลที่ตัวนั่นแหละแลเป็นเม็ดเม็ดเลยนี่เป็นเป็นเป็นปื้นนะนะเป็นปื้นที่แดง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  เนี่ยตา ว่าตึงนี่ว่านายดูนี่แต่ว่าหน้าว่าไม่เจ็บเลยพอหมอบอกว่าไม่เจ็บเป็นปื้นแบบหมอบอกว่าเดี๋ยวคงหายไปเองเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยก็นอนแล้วถึงนี่ก็ตื่นแล้วแล้วนี่ก็ถึงเวลากินนมแล้วเลยเนี่ยตอนเดี๋ยวกินนมกินนมแล้วก็นอนตอนเดี๋ยวควายไล่ควายไล่ควายไล่อยู่นี่ว่าเราไหวก็รองสักนิดนี่ว่าแต่ว่ารองอะนะเด็กกันนะเพิ่งเกิดนะนะก็ว่าให้รองพอรองแล้วคือคือจะได้ขยายปอดอย่าไม่ให้รองเลยนะถ้าไม่รองเลยอ่าอันนั้นรองแล้วรองแล้วแต่ว่าไม่ไม่ไม่รองเลยมันจะไม่มีภูมิต้านทานไม่ได้ขยายปอดนะนะถึงกันเนี่ยในดินในดินในดินเลยนะแล้วถึงอันนี้ก็ให้รองกันตอนเดียว รองแล้วก็กินนมแล้วก็ตอนเดียวนอน แล้วแต่ควายไล่ควายไล่ ในดูนี่ ถ้าแต่อีต่อเช้าเดี๋ยวแม่ทำคลิปอาบน้ำนะการอาบน้ำเด็กคนเด็กสามวันในเล่นนะ นี่วันนี้ก็วันนี้ก็ไม่ได้ คือเจ็ดตัวแล้ววันนี้ไม่ใช่ว่าถึงกันนะก็อาบน้ำอยู่หลงโก้มไม่นะเพราะว่า ก็ว่าว่างเวิร์ดอย่างเงี้ยเด็กเนี่ยก็มีมุงกลางนะกลางมุงให้นอนแบบเนี้ย เนี่ยกลางมุงเพราะว่ากลัวยุงที่ทิ้งบ้านแม่ติดมุงลวดเนี่ยแต่ว่ากลางมุงกันกับแม่แลคลิปไอ้เก่าเก่าคลิปมาเล่นะกับฟันดีนะคะตุกตุกคนฟันดีกับน้องติชานะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะตุกตุกคนสวัสดีค่ะ
อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ ส่วนคดีพนักงานอัยการจังหวัดพัทลุงยื่นฟ้องนายชวลิตในความผิดฐานการร่วมปล้นทรัพย์โดยมีและใช้อาวุธปืนซึ่งมีนายจรวดเข้าไปเกี่ยวข้องศาลพิพากษาจำคุกนายชวลิต ยี่สิบ ปี สิบหก เดือนศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเพราะถือเป็นคดีอุกฉกรรจ์อีกทั้งตัวของนายชวลิตมีประวัติการทำผิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นับเป็น สิบ คดีทีเดียวค่ะทางศาลก็เลยเชื่อว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวอาจหลบหนี
ค่ะส่วนกรณีที่นายสิทธิเดชหรือจรวดที่ถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าร้อยตำรวจเอกอภิชาติศาลตัดสินจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือนนะคะจนกระทั่งธันวาคม
ความเปลี่ยนแปลงก็ตามสบายนะ เฮ้ยฮะ อยากจะหาค่าขนมหน่อยนะ ก็เลยที่เลี้ยงไอ้นิกราเซียแม่เอาไปตัวถาวรนะแต่แล้วแม่ขายได้เลยเอองั้นจัดให้แม่